Unboxing.
สวัสดีครับ AppDisqus นะฮะวันนี้ผมนพนินนะครับ เราก็นะฮะพามาแกะกล่องเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ผมจะได้เอาออกมาใช้สักทีนะครับ นี่ก็คือ OPPO R9s Plus นะครับ ผมจะเรียกมันว่าเรือธงเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วสเปคประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าอยู่ระดับสูงสุดแล้วนะครับ ของ smartphone ในกลุ่ม High-End เลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ มีความโดดเด่นอย่างแรกเลยนะครับ มันเป็นเครื่องแรม6 GB นะครับที่เข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย บนหน้าจอขนาด 6 นิ้ว แล้วก็แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ 3 สิ่งนี้ทำให้มันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันสุดยอดมากทีเดียวนะครับ หน้าจอนะฮะก็ใหญ่นะครับ แบตเตอรี่ก็อึดนะครับ แรมเยอะ ส่วน CPU เนี่ยถึงจะไม่ใช่ซีรีส์ท็อปสุดนะครับ เพราะตัวนี้ใช้ซีรีส์6 653 นะครับ แต่ความแรงของมันอย่างที่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าซีรีส์ 6 ในปัจจุบันของ Snapdragon เนี่ยมันสามารถทำงานบนระบบ Android ได้แบบ 100% เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะแรงไปกว่านี้ทำไมด้วยซ้ำนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องค่อนข้างที่จะแรงแน่นอนนะครับ ประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้โดดเด่นอีกอย่างนึงคือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ เพราะว่า OPPO R9s Plus นะครับ หรือ OPPO R9s ด้วยนะครับ เป็นเครื่องที่มีกล้องหน้ากล้องหลังนะฮะ ความละเอียดระดับ 16 ล้านพิกเซลทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ซึ่งมีรูรับแสงของกล้องหลังอยู่ที่ f 1.7 ด้วยนะฮะ จะเรียกว่ามันเป็นตัว smartphone ที่ตอนนี้นะครับ จะบอกว่ามันไม่มีจุดเด่นอะไรที่เป็นจุดหลักๆ เพื่อมาโฆษณาอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าประสิทธิภาพทั้งตัวของมันนะครับ โดนอัปเกรดขึ้นนะฮะ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูดีกว่านะฮะว่าเจ้า OPPO R9s Plus นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายนะฮะ หลายคนอาจจะรู้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้วางขายในประเทศไทย 16,990 บาทนะครับ ยังไม่นับโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ดูรอบตัวกันก่อนดีกว่านะฮะ จะเห็นนี่ครับ กล้อง 16 ล้านพิกเซลมาพร้อม OIS หรือระบบกันสั่นนะครับ 16 ล้านพิกเซลทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แรม6 GB ครับ รองรับการสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็นี่ฮะ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมที่รองรับระบบชาร์จไว VOOC นั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นระบบชาร์จไวที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรมาให้เราบ้างครับ ก็แหวกพลาสติกกันเลยนะครับ นี่ก็กล่องสวยงามใหญ่ทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน เป็นแบบสไลด์นะครับ เปิดออกมาโชว์แวบเป็น oppo อยู่ข้างในนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก นี่ก็คือตัวเครื่องนะครับ หน้าจอขนาด 6 นิ้วนะครับ มีที่สแกนลายนิ้วมือตัด ขีบสีทองด้วยนะครับ แล้วก็นี่ตัวเครื่องบางมาก จะเห็นว่าตัวเสาสัญญาณที่เป็นเส้นรอบตัวนะครับของทาง Oppo เนี่ยในรุ่นของ R9s และก็ R9s Plus จะมีความแตกต่างจากชาวบ้านกันนิดนึงนะครับ เพราะเทคโนโลยีใหม่นี่เขาเรียกว่า six string นะครับ ก็คือเส้นรับสัญญาณ 6 เส้นนะครับ ซอยเป็นเส้นเล็กๆ ขนาด 0.3 มิล 0.3 มิลนะฮะซึ่งเล็กมาก วิ่งรอบตัวนะฮะเขาว่ารับสัญญาณได้ดีขึ้นมากกว่าเทคโนโลยีเดิมนะครับ นี่คือตัวเครื่องของเขานะครับ รองรับ 2 ซิมการ์ดครับ นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนไปใส่เป็น micro SD card ได้นะครับ เป็นแบบไฮบริดนั่นเองนะครับ นี่คือหน้าตานะครับ ตัวเครื่องลักษณะความ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆของ Oppo ไม่ค่อยมีนะครับ หน้าตาเดี๋ยวนี้เป็น DNA เข้าไปเลยนะฮะแบบนี้ นะครับ มาดูข้างในกันเพิ่มเติมดีกว่านะฮะ มีอะไรบ้าง เข็มจิ้มซิมครับของ Oppo แบบนี้โหกล่องสวยนะ ในนี้มีอะไร อ๋อ มีเคสซิลิโคนใสมาให้ครับกับคู่มือนี่ครับ แถมมาให้อยู่ในกล่อง ครับและนี่ครับที่ชาร์จแบต VOOC นะฮะ สีเขียวแบบนี้ Oppo Wolf นั่นเองนะครับ แล้วก็สาย ชาร์จนะครับ ซึ่งยังคงใช้เป็น micro USB อยู่นะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดในนี้หรือเปล่านะฮะ มีอะไรมาให้อีกไหม ในนี้อะไรเล็กๆ อ๋อ จุกหูฟังแล้วหูฟังอยู่ไหนล่ะ หูฟังอยู่ในนี้ฮะ นี่ นี่คือหูฟังนะครับของ Oppo นะครับ เป็นแบบ in ear ครับ สวยดี นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในกล่องนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการใช้งานจะดีแค่ไหน เดี๋ยวทาง AppDisqus review ให้ดูแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปแกะกล่อง Oppo R9s Plus นะฮะ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ